สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะส้มก็คลอดน้องฟาฟาออกมาแล้วนะคะ ตอนที่ส้มท้องเนี่ยส้มท้องใหญ่มากๆเลยนะคะ น้ำหนักน้องเนี่ยสามพันเก้าอีกหนึ่งขีดน้ำหนักสี่กิโลนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปตอนท้องให้ดูเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะพี่แห้งมาเอาหน่อยนี่นะคะเห็นไหมตอนท้องท้องไม่แตกไม่ลายไม่ดำเลยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหม ท้องไม่แตกไม่ลายไม่ดำนะคะ เนี่ย แล้วก็พอเห็นไหมคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยส้มก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าสมัยก่อนนะคะส้มจะเป็นคนเนี่ยผิวส้มจะดำดำแดดมานะคะ ตอนนี้เห็นไหมก็ขาวแล้วนะคะ เนี่ยดำแดดมาแล้วก็จะมีปัญหาก็คือว่าจักระแล้ดำด้วย เนี่ยค่ะจักระแล้ดำนะคะ ตอนนี้ก็ขาวแล้วเห็นไหม ท้องก็ไม่แตกไม่ลายไม่ดำนะคะเพราะว่าส้มใช้ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะบูสเตอร์นะคะขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะมันจะเป็นเหมือนมาร์คผิวเห็นไหมคือเนื้อมันจะเป็นมีความเข้มข้นมากเลยนะคะมันไม่เหมือนครีมบำรุงผิวทั่วไปนะคะเดี๋ยววิธีวิธีใช้ก็คือว่าเราก็ใช้หลังอาบน้ำเช้าเย็นนะคะหรือว่าเราจะทาระหว่างวันก็ได้เลยนะคะเนี่ยทาผิวทาจักระแล้คนที่ดำแดดมาดำกรรมพันธุ์นะคะหรือว่าคนที่อยากจะขาวนะคะก็แนะนำให้ใช้ได้เลยค่ะเนี่ย อันนี้คือกระปุกที่ส้มใช้ ไปหมดแล้วนะคะ รีวิวเองนะคะอ่ะโอเคนะคะมีอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะคะคุณแม่นะคะที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าอยากขาวอยากอยากขาวผิวใสนะคะอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาถามได้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า